สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกเนาะ ผมเองก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ผ่านไปก่อน จริงๆก็ไม่น่าจะเล่นแล้วนั่นแหละครับ เพราะว่าผมเอง ก็ทำ YouTube เกี่ยวกับพาทุกคนเลิกพนัน ผมก็คิดว่าหวยก็จัดเป็นการพนันชนิดหนึ่ง บางคนก็มองว่า พี่ออฟซื้อได้อยู่ไม่เป็นไรหรอกใบสองใบ นั่นแหละครับ ส่วนมากมันก็ซื้อไม่ถูกนะครับเสียดายเงินถ้ามันจะถูกรางวัลมันถูกไปนานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ห้ามทุกคนนะครับทุกคนก็อยากมีโชคลาภเสี่ยงดวง เผื่อฟลุกถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ แต่ผมเองก็ค่อยว่ากันที่หลังกันแล้วกันนะครับ นานๆทีแล้วกันอาจจะหกเดือนสักงวดหนึ่งสองใบก็ยังดีนะครับผมก็จะเก็บเงินสองร้อยบาทเนี่ย ไว้ในแต่ละเดือน แล้วก็ไปเอาสิ่งของที่จำเป็นนะครับอย่างน้อยเราได้ใช้แน่นอน แต่ถ้าซื้อหวยมันก็อาจจะถูกแหละแต่โอกาสมันก็เป็นไปได้น้อยมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ถูกน้อยมาก อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้ววันนี้ผมเองก็ได้ไป ส่งของให้กับแฟนผมนะครับ แล้วก็ได้แวะเข้าไปที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เห็นภาพไหมครับ
ได้กินเรื่องนี้
ไปนั่งกินข้าวกับพวกพี่ๆที่วินนะครับ ออกคนละ สามสิบสี่สิบบาทเอง แต่อาหารก็เป็นซุปมะเขือ เป็นไข่ทอด แล้วก็ผัก แล้วก็ไข่ต้มนะครับ ข้าวเหนียวก็มีอยู่ที่วินอยู่แล้วนะครับเวลาพี่คนไหนก็กลับบ้านเขาก็จะเอาข้าวเหนียวหรือข้าวสวยมาไว้ที่นั่นนะครับเอาไว้หุงกินส่วนมากก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดของใครหลายๆคน
มีต้นเดียว
เห็นไหมครับกินมีความสุขมากเลย เวลาใครมีปัญหาเรื่องอะไรแล้วแต่ก็มาแชร์ให้กันฟังในวงข้าวนะครับ มันก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งกับข้าวที่พวกพี่วินทำเนี่ยกินได้สามมื้อนะครับมันเยอะมาก สามสิบบาทได้สามมื้อเลยประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ
ขายตามอะไรตลาด
พวกเราทุกคนก็ดูเอาไว้นะครับ
ยี่สิบบาท ที่ไหนเป็นราคา
การที่เราได้กินแน่ๆกับการเล่นแน่ๆมันแตกต่างกันนะครับ
ต้นเดียวอย่างนี้เจ็ดพันมาท่าน เพราะพูดถึงไอ้นี่มัน
การกินของพวกเราอ่ะอย่างน้อยมันทำให้ตัวเราอิ่มแล้วก็มีความสุขแต่การเล่นของพวกเราเนี่ย
ต้นมันกับต้น
เรามีความคิดเสมอว่าเราอาจจะได้เยอะ คือได้กินแน่ๆ
นั่นนั่น
แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามใจเราขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ หลายคนน่ะเป็นมาแล้วนะครับ หมดเงินในบัญชีเลยนะครับ จากเมื่อก่อนมีตั้งหมื่นกว่าบาทอันนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ผมกินข้าวเสร็จได้ประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่ง ได้ โทรไลน์มาหาผมนะครับ เหมือนน้องมีความในใจเยอะมาก คืออยากคุยเลยนะครับตอนนั้น ซึ่งตอนนั้นผมก็มีธุระ ที่จะทำเหมือนกันแต่ก็อ่ะ น้องอาจจะ อยากคุยกับผมจริงๆหรืออยากมีเรื่องระบายกับผมจริง ก็ได้คุยกันนะครับ น้องน่ะอายุสามสิบสี่ปี ทำงานอยู่ที่แห่งหนึ่งแล้วกัน เล่นพนันมาสามปีนะครับทุกคน ติดทั้งสล็อตทั้งบาคาร่าแต่จะเป็นหนักทางบาคาร่าซะมากกว่านะครับ น้องเองตอนนี้ เป็นหนี้เป็นสินเขาก็เยอะพอสมควรนะครับประมาณ สองแสน ถึง สามแสน แล้วที่หนักไปกว่านั้นนะครับ แฟนของน้องได้ตัดสินใจ เก็บเสื้อผ้าหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับโดยที่น้องไม่รู้เลย คือแฟนของเขาอะ รับสภาพนี้ไม่ได้ เพราะเขาก็บอกกับน้องมาหลายครั้งแล้วว่าให้เลิกนะ เขาก็ช่วยเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาให้ประมาณ สองสาม รอบแล้วคุณลองคิดดูดิ มอเตอร์ไซค์ของน้องอ่ะมีอยู่สองคันเป็นชื่อของแฟนอยู่คันหนึ่ง ไอ้คันของน้องเนี่ย คือมันเข้า เมืองไทยลิสซิ่งอยู่แล้วทีนี้แฟนของน้องเขารู้ว่า พอที่จะเอามอเตอร์ไซค์คันนี้ ไปเข้าเมืองไทยเพื่อนำเงินมาใช้ หนี้ช่วยน้องได้บ้างเขาก็เลยต้องทำนะครับ แล้วเขาก็เอาเงินเดือนของเขาบางส่วนนะครับ ช่วยใช้หนี้ให้ ในตอนนั้นก็เหลือหนี้เยอะแล้วนะครับนี่ แต่น้องก็กลับไปเล่นใหม่อีก ในตอนนั้นคือแฟนไม่รู้นะครับ ว่าหวนไปอีกรอบ แล้วน้องก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับก็มีได้บ้างเสียบ้าง แต่มีช่วงจังหวะหนึ่งนะครับที่บวกบาคาร่ามา หกหมื่น กว่าบาท หนี้ของตัวเองตอนนั้นมีแค่ สี่หมื่น เองแทนที่จะเคลียร์หนี้นะครับไม่เคลียร์ รอผ่อนจ่ายเขาดีกว่า ถ้าเคลียร์เป็นก้อนตั้งแต่ตอนนั้นมันก็จบแล้ว แล้วก็เล่นมาเรื่อยสุดท้ายก็หมดเงินที่ได้กำไรจากบาคาร่ามา แล้วก็สร้างหนี้ใหม่มาเรื่อยๆ ทีนี้แหละครับ เพื่อนๆเขาก็โทรมาทวงนะครับหรือพี่ๆที่โรงงานน่ะ บอกว่าน้องไม่ส่งดอกเขามา สองสาม เดือนแล้ว เจ้าหนี้บางคนนะครับ เขาก็ต้อง โทรทวงกับ แฟนของเรานะครับ ก็ไอ้แฟนของน้องคนนี้แหละได้รับโทรศัพท์นะครับ เขาก็บอกว่าน้องคนนี้ ติดหนี้เขาเยอะมากในบริษัท พี่ขอเงินก่อนแล้วกัน พี่ไม่ได้ มาหลายงวดแล้ว นี่แหละครับมันถึงเป็นชนวนเหตุ ที่ทำให้แฟนของน้องได้รู้นะครับ ว่าน้องนี่กลับไปเล่นพนันใหม่ แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะมาก น้องก็บอกว่าทะเลาะกันมาสามวันเลยนะครับ แฟนเองก็ไม่ไปทำงานสองวัน เขาเสียใจนะครับกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วน้องก็สัญญากับแฟนว่าจะไม่ทำอีกแล้ว แฟนของน้องก็บอกว่ามันหลายครั้งแล้ว ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแต่รอบนี้หนักเลยนะครับเพราะว่าหนี้สินเนี่ยเป็นแสนเลย โดยหนี้ทั้งหมดมันเกิดจากตัวน้องเพียงคนเดียวนะครับ ตัวแฟนของน้องเนี่ยไม่มีหนี้สินอะไรเลย น้องเองก็ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ ลูกก็ไม่มี หลักทางครอบครัว ก็ไม่มีนะครับไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน แล้วแฟนก็มาติดพนันอีก นี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงหลายๆคนนี่คิดแล้ว แล้วพอเมื่อวานนะครับ เลิกงานกลับไป เสื้อผ้าของเขาไม่อยู่แล้วนะครับ หายไปหมดแล้ว น้องคุยโทรศัพท์กับผมบอกว่าพี่อ๊อฟ ผมจะทำยังไงผมไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเลย ผมเองก็บอกกับน้องว่า นี่แหละ พี่เคยพูดในคลิปไว้เยอะเหมือนกัน ว่าคนที่มีลูกมีเมียจะเลิกพนันยากมาก ยิ่งถ้าเขาช่วยเหลือเราเนี่ยมันยิ่งเหลิงนะครับ ล่าสุดผมก็เพิ่งพูดไปเองนะ น้องเองเนี่ยยังไม่ได้ฟังเลยนะครับมันเกิดกับตัวน้องแล้ว รอบนี้ก็ได้อยู่คนเดียวแบบสมใจอยากเลยนะครับ แล้วผมก็บอกว่า ไอ้รอบนี้เราก็น่าจะเลิกได้นะ เพราะมันตันแล้วมันตัวคนเดียวแล้ว มันไม่มีใครช่วยเหลืออะไรแล้ว แต่ภาพแห่งความทรงจำที่เรา เคยอยู่ด้วยกันเคยไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันจะวนเวียนอยู่ในหัวเราติดพนันก็ว่าหนักแล้วยังมีเรื่องการเลิกราเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ผมก็บอกกับน้องว่าพี่เคยเป็นมาก่อน หนักจริงๆ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แห่งความเจ็บปวดเลยนะ แล้วถ้าแฟนของเราไปมีคนใหม่ด้วยมันยิ่งหนัก มันยิ่งเจ็บมันยิ่งทรมาน อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับทุกคนอย่าให้เกิดกับทุกคนเด็ดขาด แล้วถ้าเขาไปมีคนใหม่เนี่ย เขาก็ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี กว่าที่อยู่กับเราอย่างแน่นอน ก็แฟนใหม่เขาไม่ติดพนันนะ ถึงเขาไม่มีอะไรเลยแต่แฟนของเราไปอยู่กับเขาอย่างน้อยเขาก็ได้รับความสุขแน่นอน อยู่กับเราก็มีแต่หนี้นะครับมีแต่คำโกหก แล้วใครจะอยากอยู่ ทุกคนก็ลองคิดดูสิ ว่าจริงหรือเปล่า น้องก็บอกว่า แล้วผมจะต้องทำยังไงพี่อ๊อฟ มันหมดหนทางแล้วจริงๆ เงินเดือนผมออกมามันก็ไม่พอใช้จ่ายหนี้ ผมเองก็พูดกับน้องว่า เราก็ เลิกพนันวันต่อวัน แล้วเราก็ต้องอยู่ความเป็นจริงให้ได้แล้วก็ไปคุยกับเจ้าหนี้แล้วก็พี่ๆที่โรงงาน บอกว่าพี่ เมียผมก็ทิ้งผมไปแล้ว ผมมีให้พี่เท่านั้นเท่านี้นะครับผมก็ไม่หนีหรอกแต่ให้ผมมีไว้กินบ้าง แล้วก็พยายาม หา เพื่อนเราคนใดคนหนึ่งหรือหัวหน้างานอะไรก็ได้ให้เขามาจัดการเรื่องเงินให้เรา เอาเงินของเราทั้งหมดฝากกับเขาไปเลย ตราบใดที่เงินสดอยู่กับตัวของน้อง หรือมีเงินเข้ามาในบัญชี ยังไงเราก็ต้องเล่นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย เราไปสัญญาใจกับตัวเองจะไปสาบานที่ไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นผลหรอก เคยมีคนทำมาเยอะแล้ว แต่ก็ไปไม่รอด ผมเองก็ถามน้องว่าแล้วเราพอมีใครไหม ที่จะยืนเป็นตัวคุมให้เรา น้องก็บอกว่าก็มีหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง โดยที่น้องเรียกเขาว่าแม่นี่แหละ ไอตัวน้องเองก็เป็นหนี้แม่น่ะหมื่นห้า แต่แม่เขาก็ไม่ได้เอาดอกหรอก เขาว่า มีเมื่อไหร่แล้วค่อยมาคืนผมเองก็บอกว่ายิ่งดีเลย เวลาเงินเดือนเราออกมาเนี่ย ให้แม่ของเราเนี่ยเคลียร์ให้เลย ถ้าเราไม่พอใช้ยังไงก็ให้ยืมแม่กินไปก่อนสักร้อยสองร้อยไม่ใช่ยืมไปเล่นนะ ถ้าเราไม่ทำตามพี่จบ แล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย เรื่องปัญหาของเมียเราปล่อยไปก่อน อย่างไรก็แล้วแต่เขาไม่กลับมาแน่นอน น้องได้ยินคำนี้ร้องไห้เลยนะครับบอกว่าพี่อ๊อฟพี่พูดจริงเหรอ เขาจะไม่กลับมาแล้วจริงๆเหรอ ผมก็พูดกับน้องว่าเขาจะกลับมาทำไม เขาไปแล้วอ่ะ แสดงว่าเขาคิดดีแล้ว ถ้าเขาอยากให้เราง้อเขาก็ต้องรับโทรศัพท์เราดิ เราก็ต้องติดต่อเขาได้อันนี้ติดต่อเขาไม่ได้เลยนะครับ เขาบล็อกทุกช่องทางเลย แล้วเราจะไปหายังไง แล้วบริษัทที่น้องเขาทำงานอยู่เขาก็ลาออกไปแล้ว แล้วผมถามทุกคนหน่อยทุกคนจะไปตามยังไงอะ สมมติถ้าเขากลับบ้านเขาอะ เรากล้าไปตามเหรอ เราไม่กลัวพ่อแม่เขาว่าเหรอ มันเป็นอย่างนี้ครับ ถึงผมบอกว่า ถ้ามันสายเกินแก้ มันก็ต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องมาดูตัวเองใหม่นะครับ การเลิกพนันนี่มันไม่ได้เลิกยากหรอกมันเลิกง่ายนิดเดียว ขอแค่คุณเปลี่ยนจากการเล่นเป็นการเลิกเท่านั้นก็จบ แล้วให้ใครมาจัดการ เรื่องเงินให้ ให้ใครมาคุมความประพฤติให้ทุกอย่างมันก็จบ เราคิดว่าตัวเราเป็นคน ดีคนหนึ่งเป็นคนปกติคนหนึ่ง สามารถจัดการตัวเองได้ วงเล็บคนเล่นพนัน คือจะมองตัวเองเป็นคนแบบนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเราเป็นคนป่วย เราดูตัวเองไม่ออกหรอก แต่ว่า ผมเองอ่ะดูออก ถ้าทุกคนอ่ะบอกความประพฤติของตัวเองมา เห็นไหมเวลามีเงินเข้ามาทำไมถึงเล่น เล่นแล้วก็ไม่ได้อะไรบางคนเล่นได้แล้วก็ไม่ถอนแล้วก็หมดในทุกครั้ง อย่างนี้เรียกว่าคนปกติอยู่หรือเปล่า ผมก็ย้ำเตือนเสมอว่าเวลาใครเล่นพนันได้ อาจจะได้หลักพันหลักหมื่น หลักแสนหรือบางคนเล่นได้หลักล้าน คุณลองไลน์มาหาผมไหม เพื่อผมจะหาช่องทางให้คุณ ไม่ให้คุณหมดเงินหนึ่งล้าน แต่พวกเราไม่ฟังกันนะครับ หมดแล้วค่อยไลน์มาหาผม แล้วผมเองอะช่วยอะไรได้ ผมก็ได้ให้แค่คำแนะนำ คุณฟังผมไปแล้ว อีก สองสาม ชั่วโมงคุณก็ เครียดกระวนกระวายภาพ วนลูปต่างๆมันก็จะวนอยู่ในหัวของคุณ บางคนก็ร้องไห้เสียใจในห้อง บางคนก็ไปโพสต์ระบายในกลุ่ม เลิกเล่น ผมจะบอกอะไรคุณให้นะครับ การกระทำทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมด มันไม่เป็นผลเลย ทุกอย่างมันก็เริ่มจากตัวคุณก่อน ให้คุณคิดว่าคุณกำลังเลิกใหม่ๆ คุณต้องการจะผ่านมันไปให้ได้ คุณก็ต้องยอมรับความรู้สึกทั้งหมดนะครับ ขอแค่คุณอดทนรอเวลาเท่านั้นเอง คนอื่นเขาเลิกได้คุณก็ต้องเลิกได้ อย่างแฟนของน้องผู้ชายคนนี้เขาให้โอกาสน้องมาหลายครั้งแล้ว น้องเองก็สัญญากับแฟนหลายครั้งแล้วว่าจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้สักที นี่ไงครับ การเลิกรา มันเลยเป็นผล มันเลยเป็นคำตอบ ที่ทำให้น้องได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้รับรู้ ความรู้สึกของคนที่อยู่ด้วย ว่าเขาคิดกับเรายังไง คนจะไป จะรั้งยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องไปอยู่ดีนะครับ ผมเองก็ได้พูดกับน้องว่า สมมติถ้าแฟนของเราเลิกกับเราไปสี่เดือนแล้วเราไปตามกลับมา เราอาจจะได้แค่กายเขากลับมาแต่ใจเขาไม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปเขาก็หนีเราไปใหม่ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ผมเองก็พูดกับน้องว่าถ้าเรารักเขาเราต้องทำตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามเลิกชั่วโมงต่อชั่วโมงให้ได้ เอาเวลาที่ดีมาบีบเวลาที่เสีย ฟังคลิปเยอะๆดูอะไรที่เป็นประโยชน์เยอะๆเดี๋ยวเราจะได้อะไรกลับมาเอง ถ้าน้องเล่นต่อมันก็ขยายวงกว้างไปเรื่อย พี่เองก็แนะนำน้องแบบสุดวิธีเลยเพราะตอนนี้เราหลังชนฝาแล้วจนตรอกแล้วแล้วอยู่คนเดียว มันจำเป็นต้องเลิก ถ้าไม่เลิกก็ต้องได้หนีหนี้หนีสินเขาไปอยู่ที่อื่น มันมีแค่นี้จริงๆยอมทรมานตั้งแต่วันนี้วันข้างหน้าเราต้องได้อะไรอย่างแน่นอน ผมเองก็พูดกับน้องว่ามีอยู่หลายคนมากที่เจอเรื่องราวเหมือนน้องแต่เขาไม่กล้า ที่จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาพูดกับพี่ แต่วันนี้เราทำถูกแล้ว เรามาขอคำแนะนำ เรามาขอคำชี้แนะ พี่ก็พูดตรงๆบอกตรงๆแล้วก็จะพูด แนะให้อีกว่าถ้าไม่เลิกเล่นจะต้องเจออะไรในวันข้างหน้า แล้วถ้าเลิกเล่นแล้ว เราจะได้อะไรกลับมาบ้าง พี่ในครั้งก่อน กว่าจะผ่านมาได้ มันก็เหมือนเราในตอนนี้แหละ แล้วก็พัฒนาตัวเองมาทำ YouTube เห็นไหมมีประมาณสามร้อยกว่าคลิป ก็พูดออกมาจากใจทั้งหมดแล้วก็เอาเรื่องราวของคนที่หมดจากพนันมาแชร์ให้พวกเราฟัง ขณะบางคนฟังทุกวันยังเล่นพนันเลยแล้วก็หมดแล้วก็มาระบาย บางคนฟังแค่คลิปเดียวเลิกได้เลย นั่นเขาเข้าใจ นั่นเขารู้ปัญหาเขาเลยแก้ไขตัวเองได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว การที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องยึดมั่นในการกระทำอย่างเดียว อย่าทำตามใจ ใจตัวเองเคยเล่น ใจตัวเองเคยบวก ใจตัวเองอยากเอาชนะ แต่การกระทำเท่านั้นแหละ ที่จะฝืนความรู้สึกเหล่านี้ทั้งหมด อยากเล่นก็ไปที่อื่น อยากเติมก็เอาเงินไปซื้อของ มันทำได้ เงื่อนไขมันอยู่ที่เรา แต่เราก็อยากจะให้การพนันไปตั้งเงื่อนไขให้เรา คุณต้องได้เท่านั้น คุณต้องได้เท่านี้ คุณต้องชนะรางวัลเท่านั้นเท่านี้นะ ถึงจะสามารถถอนได้ เห็นไหม เงื่อนไขเยอะแยะไปหมดเลย แต่คลิปของพี่ไม่มีเงื่อนไข ทุกคนทั่วโลกสามารถนำเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันทุกคน ไม่มีข้อจำกัด อยู่ที่ว่าใครแต่ละคนจะเอาไปใช้หรือเปล่า ถ้าคุณเอาไปใช้คุณได้ดีแน่นอน แล้วผมเองก็ได้ให้กำลังใจน้องนะครับผมให้สู้ต่อไป ให้คุมความประพฤติของตัวเองให้ได้ ให้คนอื่นมาจัดการเรื่องเงินให้เราก่อน จนกว่าตัวเราจะดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยสัก สองสาม เดือนก็ยังดีนะครับ เลิกวันต่อวัน ลุ้นเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมง อัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนก่อนนะครับ ในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรักก็อย่าไปคิดมัน มันเกิดขึ้นแล้ว บนโลกใบนี้มันไม่ได้เกิดกับน้องเพียงคนเดียว มันมีอยู่หลายคู่มาก แต่ละคนน่ะจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ แต่ไอ้ปัญหาที่เลิกรากันเพราะพนันมันก็มีไม่น้อย ให้คิดเสมอว่าไม่ใช่มีแค่เราเพียงคู่เดียว ต้องอยู่ความเป็นจริง อย่าคิดถึงอดีต ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคตนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ จริงๆแล้วนะครับ ไม่มีใครอยากเล่นพนันหรอก แต่ในจังหวะนั้น อารมณ์นั้น เวลานั้นมันมีคนแนะนำเรา สภาวะปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย มันได้องค์ประกอบทุกอย่าง แล้วเราก็ไม่มีคนแนะนำนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นวงเล็บเพื่อนชวน เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกติด ในตอนนั้นก็เหมือนได้นั่นแหละครับ บางคนได้แล้วก็เลิก บางคนได้แล้วก็ไม่เลิก มีอยู่หลากหลายประเภทมาก โดยรวมก็หมดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราหมดแล้วเราก็ต้องเลิกนะครับ การพนันนี่เขาไม่กลัวคนเล่นแน่นอนนะครับคุณเชื่อผม คุณมีปัญญากินเขาวันละสิบล้านเนี่ยเขาก็จ่ายคุณ ขอแค่คุณเล่น แต่เขากลัวคนเลิกนะครับ คนเลิกนี่สำคัญมาก นั่นคือเขาไม่มีรายได้จากใครเลย วงเล็บก็คือตัวคุณอย่างแน่นอน ไม่เห็นแล้วครับ เขาต้องมาโฆษณา แล้วก็ทำการตลาด marketing ต่างๆทุกช่องทางคุณเองก็เห็น แล้วใครหลายๆคนก็เห็น บางคนนะครับเขาส่งไลน์มาให้ด้วย ว่าถ้าคุณฝากตอนนี้คุณก็จะได้รับโบนัสเท่านั้นเท่านี้ บางคนก็หลงเชื่อเติมเข้าไปสุดท้ายก็หมดอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขากลัวคนเลิกนะครับแต่คนเล่นเขาไม่กลัว ถ้าคุณมีปัญญากอบโกยได้คุณก็กอบโกยไปนะครับ คุณเล่นอยู่กับความเสี่ยงอ่ะ มันเสี่ยงทุกตาที่คุณเล่นอยู่แล้ว คุณมีคำว่าอาจจะ น่าจะคิดว่า แต่เขามีคำว่าแน่นอนเขามีเครื่องมืออยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะกินคุณอยู่แล้ว เห็นไหมบางคนได้สามล้าน ได้เจ็ดล้านได้สิบล้านแต่เสียวันเดียวจนหมด ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหม แต่มันเป็นไปแล้วความจริงก็คือความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายนะครับแต่วันนี้คุณเล่นคุณตายแน่นอนแล้วก็ตายทั้งเป็นด้วยครับเหมือนน้องผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลิกเท่านั้นเลิกวันต่อวันเท่านั้นเลิกชั่วโมงต่อชั่วโมงเท่านั้นแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในการเลิกพนันได้อย่างถาวรแล้วไม่กลับไปเล่นพนันอีกแน่นอน ผมมั่นใจ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ